น้ำสมุนไพรวันนี้ ทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อตัวเองโดยตรงเลยนะคะเนี่ย น้ำมะนาว2ลูก แล้วก็น้ำหญ้าหวาน น้ำหญ้าหวานนี่ทำให้เย็นก่อนนะคะ แช่ไว้สักพักหนึ่งให้เย็น แล้วก็เสร็จแล้วเอามาผสมกับน้ำมะนาว กินแล้วก็หวาน ไม่เปรี้ยวมะนาว ตัวนี้บำรุงม้ามค่ะ บำรุงม้ามอย่างดีเลยนะคะ แก้เสลดติดคอ เพราะช่วงนี้เสลดติดคอ บ่อยมาก เวลาพูดพูดแล้วขึ้นขึ้นกลางๆ อ่ะทำให้เราเสียหน้าทุกทีเลย <laughs> เวลาขึ้นบรรยายหรือว่าพูดอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือน้ำมะนาว2ลูกนะคะ อันนี้คือน้ำหญ้าหวาน นะคะ แล้วเอามา <coughs> พอน้ำหญ้าหวานมัน เย็นแล้ว แล้วก็เอามาผสมกับน้ำมะนาวนะคะบำรุงม้ามแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ คำว่าทำไมม้ามถึงไม่มีปัญหา เขาเรียกว่าม้าม ไม่ดี คือม้ามหย่อน หย่อนก็คือหมายถึงมันไม่ค่อยทำงานได้ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะม้ามนี่มันมีหน้าที่ฟอกเลือดด้วยนะคะ ช่วงนี้หมออาจจะม้ามไม่ดี เพราะเนื่องจากว่าทานอาหารไม่ครบ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็หมอก็ตักน้ำตรงนี้ น้ำเย็นแล้วล่ะ เย็นหญ้าหวาน ตักจากตรงนี้มาใส่น้ำมะนาวนะคะ แทนน้ำผึ้ง เพราะพอเราไม่กินไม่กินความหวาน ไม่กินไอ้นั่น เพราะน้ำผึ้งมันไม่ไอ้นี่นะ มันมีน้ำตาล นะคะ เนี่ยอันนี้นี่ก็จะเป็นน้ำมะนาวผสมน้ำหญ้าหวาน นะคะทำไมจะต้องเอาน้ำเย็น เอ้ยทำไมหญ้าหวานจะต้องให้ หญ้าหวานเย็นก่อนถึงจะ เอามาใส่น้ำมะนาวได้ เพราะว่าเราต้องการวิตามินซี วิตามินซีอยู่ในมะนาวสดนะคะ ไม่ใช่มะนาวสุกนะ <laughs> มะนาวสดสุกคือหมายถึงว่าไปใส่ต้มยำใส่อะไรความร้อนอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้ วิตามินหายหมด นะคะ วิตามินซีไม่เหลือแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมนี่ร่อยๆอร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยด้วย เนี่ยนะ ลองทำดูนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะ เนี่ยเม็ดยังลอยอยู่เลยเนี่ย หลักฐานยังมีอยู่เลยเนี่ยนะ โกหกไม่ได้แล้วเนี่ย มีหลักฐานเนี่ยเม็ดมะนาว เดี๋ยวเอาออกก่อน เม็ดมะนาวนี่ก็เป็นยาเหมือนกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการยาจากเม็ดมะนาวตอนนี้ เราต้องการจากน้ำมะนาว นะคะ ใส่หญ้าหวานเนี่ยก็บำรุงตับอ่อนด้วยนะคะบำรุงม้ามด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็ ใส่หญ้าหวานก็จะทำให้เราดื่มน้ำมะนาว ได้ง่ายขึ้น มันหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวนะคะ แต่หมอไม่ได้ใส่เกลือนะคะ หรือว่าจะลองใส่เกลือดูสักนิดหนึ่งดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใส่ก็ได้เนาะไม่ใส่ นะคะความเค็มลดลงหน่อยก็แล้วกัน